สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนสบายดีตอนสวยตอนบ่ายโมงบ่ายสองเนาะพี่น้อง
ยังบ่อยากนอน
ทีมงานมาแล้วพี่น้องถ่าทุกคนกินข้าวปุ้นนะตั้งแต่เช้า
โอ้ยขึ้นไปท่าเอาคนนี้นั่นตั้งแต่เฮาขึ้นน่ะจักโมงแปดโมงบ่เฮา
แม่น
เพราะเพิ่นสิบเอ็ดโมงกว่าพอดีลงมาฮอดบ้านน่ะสิบสองโมง
เออ ตอนนี้กำลังเตรียมสิแห่พี่น้อง
เพราะ พอรถน่ะก็มาอยู่
เออ เตรียมสิแห่แต่ว่า
พอป้าแต่มันฮ้อนแห้งแล้วก็มันเหี่ย
ถ่ายาคูเพิ่นว่าเป็นแนวใดเอ้า
ขึ้นยังว่า ไม่เพราะว่า
อุกอั่ง เนาะ <coughs> บ่จักสิเว้าหลาย มันคันแข้ว
เอาว่าเอาว่า
มันคันแข้วข้อยย่างลงไปบางกี้เนี่ยเอื้อคือบ่เฮ็ดน้ำหอมไปตั้งอยู่หน้าประตูอื้อขึ้นแล้วทางนี้สิให้แต่ข้อยนี่บ่แล้ว
เราบ่ได้
เจ้าเฮ้อ <chuckles>
แห่แห่เฮ้อสองโมงขนาดข่อยมานี่อะไรได้นี่เนี่ย
คันว่าเจ้า
ข้อยก็ว่าแนวนั้นแล้ว
ให้สกอยเฮ็ดจบบาดเดียวโลดก็ใกล้แล้ว
เออ ให้ข้อยเฮ็ด จ้างให้ข้อยเฮ็ดทุกอย่างข้อยสิเฮ็ดให้ข้อยสิหาคนมา เออ ใจ อันนี้บ่ได้จ้างเด้อนี่ เลาะมันก็ได้จักหน่อย อันนี้ทีมสาวๆที่อุ้มขันมักเบ่ง อันนี้บ่ยาคู ยาคูน่ะขึ้นมาเยอะ
ขึ้นมาอยู่ที่เพิ่นบ่ทันมา เพิ่นบ่ทันมา
อันนี้ต้นผ้าป่าเด้อพี่น้องสิย้อนแสงในจักหน่อย
เดี๋ยว เอาใส่สองนาง
คู่สองนางอยู่คู่ มามาหาสิอุ้ม
กำลังจะแห่ขบวนนะเด้อทุกคน แต่เพิ่นก็บ่ได้อัน เอารถแห่ดอก เพิ่นสิแห่หายางแห่ไว้เนี่ยเนาะคนก็บ่ค่อยหลายปานใดแหละ อุ้มต้น กำลังสิเตรียมมันแห่กองผ้าป่าเข้าวัดเนาะทุกคนเนาะ สะท้อนแสงนะเด้อจักหน่อย ส่วนบ่าวเอื้อเพิ่นไปอุ้มต้นผ้าป่าเนาะ กับเอื้อสีก็อยู่ทางหลังพุ่นแหละเพิ่นยังบ่ทันมันมา ลิงก็บ่สนน้ำลิงแล้วพู้น คนบ่ค่อยหลายแหม <laughs> ข้อยเจ้าสิเก่าอยู่มันหอนติมันยังบ่มาอยู่ ยังคุมผ้าอยู่บ่ <laughs> แม่ตู้เพิ่นก็ลงมา ว่านนี้อ้าวเฮ้อ <laughs> โอ้ ลิงลิง <laughs> ต้นพระป่าไปน้ำหลังวะ คนก็ถือว่าหลายอยู่เนาะทุกคนเพราะว่า ม่วนม่วน <laughs>
อย่าไปทั่วที่ อย่าเผากินกระแลมหัน
เพิ่นกำลังสิแห่อ้อมโบสถ์เนาะทุกคนเนาะแอมหอแจ๊บแล้วก็แอมหอศิลป์มาเลยนะ
ครับนี่คือขบวนการแห่ผ้าป่าสามัคคีของชาวบ้านเฮาเนาะ จะทำบุญนำกันเนาะพี่น้อง มาแต่ไกลไทยทั้งจุนจะมาร่วมแห่ผ้าป่านำกันเนาะแห่ผ้าป่าสามัคคีของชาวบุญชาวบ้านน้ำพวกเฮาเนาะ กะหลายเนาะ ถ้ามีลำเรื่องที่หลายกว่านี้เนาะเพราะว่าบุญกับบ่มีการจบงานใดๆทั้งสิ้นเนาะเพราะว่า แห่ผ้าป่าแล้วแล้วก็ถวายเพิ่นแล้วก็สิได้ จบกันแล้วเนาะ
รอบแรกผ่านไปกำลังรอบที่สองต่อทุกคน
แล้วก็ได้รอบหนึ่งเด้อ ยังอีกสอง บ่ฮ้อนดอกนะ แดดแต่บ่ฮ้อนดอก เพื่อว่าเอาบุญน้ำกันแต่ละคนละคนเนาะขอขอบคุณขอบใจนำผู้ที่มา
เกิดเหตุขัดข้องไฟ <laughs> มันดับแล้วบ่ รอบที่สามแล้วจ้ะทุกคนรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วเราก็จะได้จะได้อันถวายต้นผ้าป่า ให้กับทางวัดเนาะ ไป
มาลำกระชุดไปกระเต็มเนาะแต่ว่าเจ้าของกะไปแห่เชยเนาะปาโทรศัพท์ไว้ เพิ่นกะลักเมื่อและเพิ่นผู้เชฟให้กะ ไปจะหอบเลย หอบที่สามได้นี่เนาะ หอบที่สามแล้วเกี่ยวมาเลยมาหอบทั้งพีเอ็กมาขึ้นทั้งพีได้บาทนี่อ่ะเอาสามครึ่งพอดีงาม หน่อยกะเพื่อสิบ่เป็นหยังเนาะ
เสร็จแล้วจ้าทุกคน ก็ขึ้นมาทั้งเทิงแล้วมาถวายต้น
สำหรับขอขอบคุณขอบใจนำหลายๆเนาะบรรดาทานผู้ที่มาร่วมแห่ผ้าป่าสามัคคีนำไปเฮาในมื้อนี้เนาะถือว่ากะ
ผ้าป่า
งานบ่ใหญ่แต่กับคนหลายเนาะถือว่ากะคันว่ามีลำเรื่องแห่งสิหลายกว่านี้เนาะแต่ใดก็ตามเนาะปีใหม่จังสิแก้โตให้ใหม่เนาะภาคส่วนลำเรื่อง ปีนี้แหละถือว่าคือสิบ่ได้และปีใหม่ เนาะทางเฮีย สุนทรเฮียสินเพิ่นกะ ถือว่าเพิ่นสิได้จ้างให้ถ้าปีใหม่มากันเนาะอันนี้กะคะแนนกะเพิ่นนั่นแหละเป็นผู้จ้างลำเรื่องทางเฮียสุนทร เพียงวันนี้แล้วกะ
บ่าวเอื้อเพิ่นเอาต้นผ้าป่าเข้ามาถวาย
เฮียบุญสอนนั้นเนาะเพิ่นเป็นผู้จ้างลำเรื่อง แต่เพิ่นก็บ่ได้จ้างเลยเนาะเพิ่นเป็นอย่างนี้แล้วก็เลยยกเลิกเนาะก็บ่ได้จ้างลำเรื่องเลยเนาะอันนี้ก็ เห็นอกเห็นใจนำบรรดาพ่อแม่ประชาชนเฮาผู้ที่รอท่าฮอดมื้อนี้นะแต่ว่าฮอดแล้วก็ยังบ่มีรถพบจังวันก็ บ่ว่ากันแล้วเนาะขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะมันเป็นอย่างนี้แล้วก็คือสิเข้าใจนำกันเนาะแต่ละผู้ละคนนั้นเนาะ ขอขอบคุณขอบใจนำหลายๆเนาะภาคส่วน ยิงหนุ่มชายหนุ่มชายชะกันแต่ทั้งไก่ไทยทั้งอื่นมาร่วม แห่ผ้าป่าสามัคคีเฮามื้อนี้เนาะก็ถือว่า ได้สามรอบเรียบร้อยแล้วเนาะมีแต่ขึ้นถวายเนาะ ถือว่าถือเอาน้ำเนาะน้ำหยาดเนาะถวายทานนั่นแหละเนาะถวายผ้าป่า ผู้ที่ แห่ผ้าป่านั้นเนาะถือกวดเอากวดน้ำหยาดนั่นแหละเนาะเวลาเพิ่นนั่นละก็หยาดน้ำเนาะมันจะสิได้บุญเนาะ ผู้ที่ได้แห่ผ้าป่าเมื่อกี้นี้ หาเอากวดน้ำเนาะบ่มีกะอยู่ทางลุ่มในหลายเนาะน้ำน้อยนะกวดน้ำน้อย
อืม อันนี้คือผู้ที่ถวายผ้าป่าเด้อพี่น้อง อันนี้คือผู้ถวาย ผ้าป่าเด้อทุกคน คนก็บ่หลายปานใดเนาะ
คนบ่หลายเพราะว่าเพิ่นอยู่หลุมพู้น บ่ขึ้นมานั่งอยู่แต่หลุม
ถวายผ้าป่านำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็ ส่ำว่าข้อยเป็นประธานผู้หนึ่งที่นำพาเนาะพี่น้องเนาะ เออ
บางตังกองมาปิ่นใส่หลังเจ้าดาบ เจ้าดาบ
อันนี้แล้ว เป็นผู้อันนั้นเจ้าเป็นผู้โยมเป็นผู้
อาหารชิ้นไปก่อน
ตั้ง
อ่ะ เวลาเล่า
อาเกียนเด้อ ไปหากินเนาะ พ่อแล้วก็
นั่งดู นั่งอะไร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอาภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอาภิปูชยามะ
เลขสุดท้ายแล้วแห้ง
อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอาภิปูชยามะ อาเกตเมจรุเกกิสิกขาตเต จันทาริเกวิมาเนเกระเท ยาคาเมตุวานาคาเนเกหาตุหิเกเต โอมาจาตุเทวาคาคานุสเม ยาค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 าอิสตาสติเกยมุนิวรจนังคาโตเมสุนันตุ ธรรมทานกโลยังปาทันตาธรรมทานกโลยังปาทันตาธรรมทานกโลยังปาทันตา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุกธัมมยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณตายะติสรเนนะสห หะปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
แล้วเนาะ นะ มันจะว่ากัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะขมานังนิธิตัง
สามะพันเต
ปาณาติปาตา มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขา ปะทังสัมมาทิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิ สิเลนะสุขติยันติสิเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สิเลนะนิพพุติยันติตัสมาสิลังวิโส ทะเย
สาธุพันเต อาเด้อกล่าวคำถวายเด้อบัดนี้เด้อ อิมานิ มะยังพันเต ปังสกุลา จีวรานิสัปปะริวรานิภิกขุสังฆสา โอโนสยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิปังสกุ ลาจีวรานิสัปปริวานิปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทิฆะรตัง หิตายาสุขายา ข้าแต่พระภิกขุสงฆ์ผู้เจริญพวกมุขน้อยทั้งหลายขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลาจีวรานิ ให้แก่พระภิกขุสงฆ์ขอพระภิกขุสงฆ์จงหับเพื่อประโยชน์และความสุขแก่พวกมุขน้อยทั้งหลายพวกมุขน้อยทั้งหลายขออุทิศผ้าป่านี้ถึงญาติพี่น้องผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้วขอจงได้หับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ที่พวกมุขน้อยได้อุทิศให้ในเวลานี้ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทินสาธุสาธุสาธุ
อ้าวกลับมาเทียนเทียนนะ อ้าว
สา สาสาธุสาธุสาธุ
นั่งคล่องให้แน่ นั่งคล่องให้แน่เอาตังแน่
เยี่ยมน้ำหยาดเด้อ
อา
อุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา โสยะถามะณิ โสยะถา สันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี ที ยุโก ภะ อาทิ สนิ วุฒา นิโน ตาโล มาวะทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังกาน้ำ อาทาสิเมอากาสิเมญาติมิตา เนเปตานังทักขินังทัสสะบุเพกตามนุสลังนาหิ โตโกวัญญาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานา เอวังติทันติยาตโย ยัญจะโคทักขินา คันหิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายาสาธานาโสอุปกา ติธัมโมจาอายังนิสัสสิโตเปตนา ตาอุลาลาภาลัญจาภิกขุลัมมานุปตินัง ตุปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ เอาช่องเข้ามาเด้อ
ไปแล้วแหละพี่น้อง
บ่ลูกจะเป็นลูกไผ
ลูกเธอบอก
จะเป็นลูกไผ
เอาว่าสิลูก
เซซีอู
หล่อ
อะสิให้ได้เบิ่งเด้อ
เขาหล่อคือพ่อแล้ว อ้วนนึง ไม่ใช่แม่เด้ ไป แม่เด้
ข้อยบ่ได้ย่า
พี่นะ ไปนะ
ซ้ำกับหลานเจ้าเลยเร็ว
พี่พี่ ไอ้
ป้าป้าคืนเฮือนปะ
ไอ้พี่
ถวายถวายผ้าป่าแล้วก็พากันไปกินข้าวปุ้นเนาะเบิดสุขุสุคนทีมงาน นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาถวายผ้าป่ามื้อนี้ก็มีแต่ มีแต่ผีๆนี่แหละพี่น้องได้บุญหลายได้มื้อนี้เด้อ
แต่สิได้บุญหรือได้บาปหรอก
เนาะ จากใจมันน่ะเป็นที่หุนๆหั่นนะมื้อนี้น่ะ สงบก็เลยสงบเอาไว้เนาะพี่น้องจะได้ก็เอออย่างที่ว่า
มื้อนี้มาแห่ผ้าป่าบ่อยากแต่งบ่ได้สวยปานใดบ่ได้
จ้าเอาเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็เจียมลาพาจากก่อนละกันพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุคนสบายดีเด้อ
นี่นะ
อืมก็เฮ็ดคือกันนั่นแล้วอืมเฮ็ด
เอาไว้อะไรเนาะ